นะคะสระอูต้องอยู่ข้างล่างนะคะจำไว้แค่นี้แหละนะคะเอาละค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฝึก อ่านออกเสียงกันบ้างนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำใหม่ในบทเรียนยายกะตารู้คำรู้ความหมายค่ะเรียนรู้คำแล้วเราก็ต้องรู้ความหมายของคำด้วยนะคะมาดูค่ะคำแรกเลยนักเรียนอะไรคะนี่อะไรคะ มีอะไรเอ่ยมากมายอันนี้เรียกว่าอะไรคะ อะไรเอ่ย นี่อะไรคะ ถั่วแดงอันนี้ ถั่วดำ ถั่วเหลือง ถั่วเขียว อันนี้ก็คือเมล็ดถั่วนะคะเมล็ดถั่วทั่วไปที่มีสีขาวนั่นเองนะคะอ่านว่าถั่ว อ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ1 2 3ถั่ว ถั่วก็หมายถึง
ชื่อไม้เทาชนิด
อ่านพร้อมกันค่ะชื่อไม้เถาชนิดหนึ่ง
ชื่อไม้เถาชนิดหนึ่ง
ใช้ฝัก หรือเมล็ด นะคะ ถั่วนั้นก็เป็นพืชที่มี ไม้เถาเป็นไม้เถาชนิดหนึ่งนะคะ ใช้ฝักหรือเมล็ดเป็นอาหารนะคะถั่วเขียวอย่างถั่วเขียวนี้ก็จะเป็นพืชบางพันธุ์ก็จะมีเลื้อยบ้างนะคะบางพันธุ์อาจจะไม่เลื้อยนะคะต่อไปค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ อะไรเอ่ย อะไรคะ ข้าวดำเหรอคะดูให้ดีอะไรเอ่ย อะไรคะ งาอ่านออกเสียงค่ะ งาจะมีสีอะไรคะนักเรียน
สีดำ
สีดำบางอย่างก็มีสีขาวนะคะฉะนั้นงาคะงาอ่านค่ะชื่อไม้ล้มลุก
ไม้ล้มลุก
มีเมล็ด เล็กๆสีขาวหรือดำนะคะงานั้นมีประโยชน์มากเลยนะคะนักเรียนเวลาเขามีงานพิธีมงคลนะคะไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่หรือมงคลสมรสนะคะงานมงคลก็จะลืมไม่ได้คือถั่วกับงาเพราะว่าพืชชนิดนี้มีความเจริญงอกงามได้ดีนะคะจึงเป็นพืชที่มีมงคลด้วยแล้วก็ เมล็ดงานั้น มีสารอาหารทำให้กินแล้วมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะคะมาดูคำต่อไปคำนี้ อันนี้อะไรคะ โอ้คนทำไมคะเนี่ย ตีละตีนะคะฉะนั้นถ้าเป็นภาษา ถิ่นใต้นะคะหรือในนิทานเรื่องยายกะตาก็คือคำว่า ย้อนนะคะหมายถึง ตีเป็นภาษาถิ่นทางใต้ นะคะคำว่าย้อนเป็นภาษาถิ่นทางใต้ภาคใต้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เรียกอะไรคะเนี่ย นักเรียนเรียกอะไรคะ โอ้นักเรียนรุ่นใหม่ไม่รู้จักละคะ นี่เป็นภูมิปัญญานะคะมรดกตกทอดมาทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรานั่นเองอันนี้เขาเรียกว่า ลีลีข้าวสารสองทนาอันนี้เรียกว่าทนานค่ะอันนี้คือทนานค่ะทนานก็คือ เครื่องตวงนะคะเครื่องตวงอันนี้ทนานนะคะเป็นเครื่องตวง อย่างนะคะอย่างหนึ่งเป็นเครื่องตวงหนึ่งแบบไหนคะสมัยโบราณ โบราณเขาไม่มีเป็นกระป๋องนะคะเป็นกระป๋องเหมือนเครื่องเบิงลิตใช่ไหมคะตวงที่เราตวงปัจจุบันเราไปซื้อถั่วซื้องาที่ร้านค้าก็จะมีเป็น กระป๋องเล็กๆนะกระป๋องตวงกระป๋องลิตรนั่นแหละนะคะกระป๋องตวงแต่ทำด้วยพวกโลหะพวกเหล็กใช่ไหมคะหรือพวก อะไรคะอลูมิเนียมแต่สมัยนั้นธนานเนี่ยเขาใช้ กะลานะคะเขาใช้กะลามะพร้าวนะคะเป็นเครื่องตวงชนิดหนึ่งนะคะเครื่องตวงชนิดหนึ่งอย่างโบราณเขาใช้กะลาเขาไม่เรียกกะลาเขาเรียกกะโหลกนะแบบนี้เขาเรียกกะโหลกนะคะเรียกกะโหลก นะคะเขาเรียกกะโหลกกะโหลกมะพร้าวค่ะคนโบราณจะเรียกว่ากะโหลกมะพร้าวไม่เรียกกะลาแบบนี้เรียกว่ากะลาแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เราเรียกว่ากะโหลก นะคะ ไม่ต้องหัวเราะเลยอันนี้คือความรู้ของเรานะคะทนานก็คือ ภาชนะใส่นะคะสำหรับตวงข้าวถั่วงานะคะทำด้วย กะโหลกมะพร้าวนะคะกะโหลกมะพร้าวนะคะอันนี้เขาเรียกว่ากะโหลกมะพร้าวนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะคะอันนี้คือตลิ่งตลิ่งหมายถึง ส่วนที่เป็น ฝั่งนะอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3อ่านค่ะ ตลิ่ง
ส่วนของฝั่งที่ไม่ ริมแม่น้ำลำคลอง
อันนี้คือตลิ่งนะคะนั่งอยู่ตรงนี้เรียกว่านั่งอยู่ริมตลิ่งนะคะตลิ่งคือส่วนของฝั่งที่ไม่ลาด นะคะริมแม่น้ำลำคลองนั่นเองนะคะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะรู้จักคำแล้วก็ต้องรู้จักความหมายของคำด้วยนะคะต่อไปค่ะ อะไรเอ่ยอันนี้อะไรคะ เราดูภาพกันไปเมื่อตอนเกิดสึนามิเรียกว่าอะไรคะ ถล่ม นะคะอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3ถล่มนะคะพังลงมานะคะคำนี้ฉะนั้นถล่มก็หมายถึงอ่านค่ะยุบ ยุบหรือทำให้ยุบทลายลงอันนี้คือตึกถล่มลงมาแล้วนะคะถล่ม นะคะต่อไปค่ะ คำนี้ละคะ อะไรเอ่ย หว่าน คะหว่านหว่านก็คือชาวนาเขาจะใช้เมล็ดถั่วเมล็ดอันนี้เป็นเมล็ดข้าวนะคะข้าวเปลือกหว่านลงไปในนาข้าวหว่านก็คือโปรยทำให้กระจายนะคะให้ทั่วๆเช่นนักเรียนหว่านข้าวคะแล้วก็โปรยลงไปมันก็จะกระจายไปทั่วเลยนะคะคำว่าหว่าน ค่ะต่อไปค่ะ คำนี้แมลงเล็กๆตัวเล็กๆนะคะ เรียกอะไรคะ แมลงหวี่นะคะแมลงหวี่นะคะแมลงหวี่เป็นแมลงขนาดเล็ก ตอมผลไม้หรือผักเน่าๆนะก็ชอบมากเลยเจ้าแมลงหวี่เนี่ยถ้าใครตาแดงแล้วก็มันจะต้องมาตอมตานะคะเอามาดูคำสุดท้ายคำใหม่น่ารู้อะไรคะ ค้อน ค้อนก็คือเครื่องมือสำหรับ เคาะตอกตีหรือทุบนะเอาละค่ะเหลือเวลาอีก10 นาทีนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมของเราบ้างนะคะเราฟังในเรื่องราวของนิทานเรื่องยายกับตากันแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องคำใหม่น่ารู้คู่มรดกไทยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของคำใหม่ในบทเรียนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นกิจกรรมนะคะหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ ค่ะกิจกรรมเดี๋ยวนักเรียนต้อง ต่างคนต่างทำแล้วนะคะ กิจกรรมอ่านคำสั่งก่อนค่ะ1 2 3อ่านค่ะกิจกรรมหลังเรียน
เรียน ที่กำหนดให้แล้ว
เลือกเพียง
หนึ่งคำ
ไปแต่งเป็นเรื่องสั้น พร้อมวาดภาพประกอบ คะนักเรียนคะ นะคะ คำที่นักเรียนอ่านเมื่อสักครู่นี้เป็นคำใหม่นะคะ ฉะนั้นคำสั่งว่าให้นักเรียนนั้นอ่านคำที่ครูจะกำหนดให้เพียงหนึ่งคำเลือกไปแต่งเป็นเรื่องสั้นอย่างน้อยความยาวประมาณ3 บรรทัด ค่ะต้องมีคำที่นักเรียนนำไปแต่งด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น คำที่ให้ไปดูนะคะเอาอ่านซ้ำใหม่ค่ะอ่านค่ะคำที่กำหนดให้ คำที่กำหนดให้เช่นคำว่าถั่ว ถั่ว งา ย้อน ทะนาน ตะลิ่ง ถล่มหวาน ค้อนแมลงหวี่คะฉะนั้นนักเรียนเอาคำเหล่านี้มาแต่งหมดเลยหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนักเรียนเลือกคำเพียงคำเดียวเช่นนักเรียนจะเลือกอะไรคะ เช่นนักเรียนจะเลือกคำว่า เลือกคำว่าอะไรคะ เลือกคำว่าถั่วนักเรียนอาจจะเขียนแต่งว่า เอาคำว่าถั่วนั้นอยู่ในประโยคเช่นคำว่า ยายกะตาปลูกถั่วให้หลานเฝ้าหลานนั้นไม่เฝ้ามัวไปปั้นวัวปั้นควายให้เล่นอยู่กามากาก็กินถั่ว ของตากายายอย่างนี้ได้ไหมคะได้ถ้านักเรียนจะแต่งคำว่างา คำว่างาจะแต่งว่าไงคะ บ้านฉัน ปลูกงาเอาไว้เพื่อนำไป รับประทานก็ได้หรือคำว่า ย้อนน่าจะแต่งว่าไงคะย้อน ย้อนย้อน ฉันใช้ไม้ ย้อนอะไรเอ่ย ฉันใช้ไม้ทำไมคะ หลานไปหาไม้ค้อนมาย้อนหัวหมาก็ได้นะคะหรือจะแต่งคำว่าอะไรคะ ยกตัวอย่างให้ดูยกตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างสมมติคำที่หนึ่งสมมติว่าคำนี้นักเรียนยกตัวอย่างคำว่างา อันนี้คำว่างานะคะนักเรียนอาจจะวาดภาพเป็นภาพแบบลายไทยนะวาดภาพด้วยนะ วาดภาพประกอบหนึ่งภาพนะคะนักเรียนอาจจะวาดภาพเป็นลายไทยประกอบคำว่างาอาจจะมีต้นงาหนึ่งต้นแล้วก็มีนกกาบินมาค่ะอาจจะวาดภาพเลียนแบบในเรื่องของตากายายก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเอาคำเดียวนะคะคำว่างาคำเดียวแล้ววาดภาพประกอบแล้วนักเรียนก็บรรยายภาพว่า สมมุตินะคะว่าอะไรคะ ยายกะตาปลูกถั่วปลูกงา ให้หลานเฝ้าหลานไม่เฝ้า กามากินถั่วงาของยายกะตาอย่างนี้ได้ไหมคะได้ไหมคะได้ค่ะคนละหนึ่งคำเท่านั้นนะคะ หรือตัวอย่างที่สอง อันนี้นะคะครูเอาภาพมาจากในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะหรือตัวอย่างที่สองนั้นเป็นภาพอะไรคะนักเรียนเป็นภาพค้อน ค่ะเป็นภาพค้อนนักเรียนอาจจะวาดภาพค้อนก็ได้ค่ะแล้วเขียนคำว่า ตัวอย่างที่สองคำว่าย้อน ค่ะในเรื่องของเรานะคะเรื่องตา เรื่องอะไรคะยายกระตานักเรียนอาจจะเขียนคำว่า ย้อนเป็นภาษาถิ่นใต้นะคะแล้วนักเรียนก็วาดภาพ อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะนักเรียนวาดภาพลักษณะของ ค้อน ค่ะหรือการไป อะไรก็ตามที่ไปแปลว่าตีก็แล้วกันนะคะแปลว่าตีค่ะนักเรียนก็วาดภาพไปอาจจะใช้ในเรื่องของมรดกไทยโดยการวาดภาพเป็นแบบไทยๆได้ไหมคะ วาดภาพเด็กก็มีเด็กก้าวจุกผมแกะ นะคะเป็นภาพต้นไม้ก็ลวดลายเหมือนลายไทยดีไหมคะเพราะว่าเราเรียนในเรื่องราวของมรดกไทยควรจะวาดภาพให้มันสอดคล้องกับเรื่องราวนะคะเสร็จแล้วนักเรียนใช้คำว่าย้อนนักเรียนก็เขียนบรรยายภาพว่า อะไรคะ อ้าวหลานไปหาไม้ค้อน ให้ย้อนหัวหมาเพราะหมาทำไม ไม่ช่วยกัดแมวอย่างนี้ได้ไหมได้นะคะเอาละค่ะฉะนั้น นักเรียนเข้าใจแล้วนะให้ทำแบบไหนนั้นนะคะเอามาดูคำที่กำหนดให้ ค่ะให้ดูนะคะคำที่คุณครูกำหนดให้มีคำว่าถั่ว งา ย้อนทนานตลิ่งถล่มหวานแล้วก็ค้อนแล้วก็แมลงหวี่ค่ะกำหนดให้ค่ะเข้าใจยังครับเอาเข้าใจแล้วลงมือทำค่ะเพียงคำเดียวเท่านั้น เลือกคำใดคำหนึ่งมาทำค่ะคำที่กำหนดให้นะคะมาเขียนค่ะแต่งเป็นเรื่องสั้นพร้อมกับวาดภาพประกอบลงมือทำค่ะ คำเดียวเท่านั้นนะคะแล้วแต่นักเรียนจะเลือกคำไหนก็ได้นะคะคำเดียวเท่านั้นนะคะ เอาลงมือทำค่ะ เดี๋ยวครูเปิดเพลงให้ฟังนะคะ เปิดเพลงให้ฟังนักเรียนจะได้มีสมาธิในการ ฟังการเรียนนะคะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงเป็นเพลงนะเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งสมาธิเหมือนกันนะคะ เอาลงมือทำค่ะ เอาลงมือทำค่ะนักเรียนให้เสร็จในชั่วโมงนะคะ
Happiness is here and now. I have dropped my worry. Nowhere to go, nothing to do. No longer in a hurry. Happiness is here and now. I have dropped my worry. Somewhere to go, something to do, but not in a hurry. ณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราจะไม่ ต้องรีบเร่งณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ ต้องเร่งรีบ
เป็นไงคะนักเรียนเสร็จไหมคะ นะคะเสร็จแล้วนะคะเอาละค่ะฉะนั้นนักเรียนเรียนรู้ในเรื่องราวของนิทานพื้นบ้านนะคะในเรื่องของยายกาตาเป็นนิทานพื้นบ้านนะคะเป็นมรดกตกทอดเล่าสู่กันต่อมาแล้วก็นักเรียนเรียนเรื่องของมรดกไทยนะคะเป็นคำที่เรียนรู้นะคะและมีการนำคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคหรือแต่งเรื่องสั้นนะคะให้สู่ การเขียนคำนะคะฉะนั้น ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นักเรียนกลับไปทบทวนในเรื่องราวของมรดกนะคะอะไรบ้างที่เป็นมรดกที่เราควร อนุรักษ์เอาไว้นะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ